ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HK Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่มุ่งนำเสนอทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์แบบครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ใหม่ล่าสุด รถหายากหรือเทคโนโลยีล้ำอนาคตหากคุณคือคนรักรถอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีหาดีแบบนี้จากพวกเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถครอบครัวขนาดใหญ่ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากผู้ใช้งานทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบหก นี้เกียก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ของ Kia Carnival ที่คราวนี้มาในเวอร์ชัน สิบเอ็ด ที่นั่งพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางของครอบครัวขนาดใหญ่และการใช้งานในเชิงพาณิชย์อย่างสมบูรณ์แบบ ภายนอกของ Kia Carnival สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ทรงเส้นตรงผสานกับไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบชุดไฟ ดี อาร์ แอล ทรงเส้นตรงแนวตั้งเพิ่มความโดดเด่นบนถนน เส้นสายตัวรถเน้นความแข็งแรงแต่ไม่ทิ้งความเรียบหรู ขนาดล้อมีให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ด ไปจนถึง สิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยโดยรวมแล้วให้ภาพลักษณ์ของรถครอบครัวที่ดูมีระดับและมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Kia Carnival สองพันยี่สิบหก เป็นจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ด้วยการจัดวางที่นั่งแบบ สี่ แถวรวมทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายและพื้นที่การใช้งานอย่างสูงสุด เบาะนั่งแต่ละแถวสามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อให้เข้ากับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือแม้แต่การใช้งานในเชิงธุรกิจ เช่นรถรับส่งผู้โดยสารหรือรถบริการ วี ไอ พี เบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถปรับเอนได้อย่างอิสระ และมีฟังก์ชันเลื่อนเพื่อให้ผู้โดยสารเข้าออกแถวหลังได้สะดวกมากยิ่งขึ้น วัสดุภายในห้องโดยสารเลือกใช้วัสดุระดับพรีเมียม ทั้งเบาะหนังแท้ช่องแอร์แยกแถวระบบไฟ ambient light และ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในด้านเทคโนโลยี Kia Carnival สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสำหรับหน้าจอเรือนไมล์และระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด ไม่ว่าจะนั่งแถวไหนก็สัมผัสประสบการณ์ความบันเทิงได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังมีระบบชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี ทุกแถวและระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซนสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง สำหรับระบบขับเคลื่อน Kia Carnival สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ Smartstream สองจุดสอง ลิตรดีเซลเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสอง แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดให้อัตราเร่งที่ดีแม้บรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน พร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับใหม่ให้เหมาะกับสภาพถนนหลากหลายประเภทในไทย รวมถึงเวอร์ชันเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดห้า ลิตร วี หก สำหรับตลาดบางประเทศซึ่งเน้นพละกำลังและความเงียบขณะขับขี่ จุดเด่นอีกประการคือระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มที่เกียใส่มาให้ทั้งในรุ่นมาตรฐานและรุ่นท็อป ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อม Stop and Go ที่ช่วยให้การเดินทางยาวๆเป็นเรื่องสบายและปลอดภัย ความเงียบภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้วยการเสริมวัสดุดูดซับเสียงรบกวนตามจุดต่างๆ รอบคันทำให้แม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูงก็ยังคงรู้สึกผ่อนคลาย และสามารถสนทนาภายในรถได้อย่างสบายใจ อีกทั้งยังเหมาะสำหรับใช้เป็นรถโดยสารพรีเมียม หรือรถสำหรับผู้บริหารที่ต้องการพื้นที่และความเงียบเป็นพิเศษ การออกแบบที่เน้นฟังก์ชันครบครัน การใช้งานจริงที่ยืดหยุ่นสมรรถนะที่ดีความปลอดภัยครบถ้วน และเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ Kia Carnival สองพันยี่สิบหก รุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดรถ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ปีนี้ไม่ว่าจะสำหรับครอบครัวใหญ่ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทหรือบริการรถรับส่งผู้โดยสารแบบส่วนตัว หากคุณกำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ทั้งด้านชีวิตส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ Carnival สองพันยี่สิบหก อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ หากชอบรีวิวละเอียดแบบนี้จาก HK Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราพร้อมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ รถหายากและข่าวสารในวงการยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปขอบคุณที่รับชมครับ